ถ้ายังไม่ได้อ่านสามก๊กอย่าริคิดการใหญ่ คลิปนี้พี่จะมาเล่าเรื่องย่อสามก๊กให้น้องๆที่เริ่มอยากจะดูสามก๊กนะคะ อยากจะศึกษาสามก๊กเพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันนะคะ สามก๊กนี้เริ่มมาตั้งแต่ สมัยคริสตศักราช 183 โดยประมาณนะคะ ปลายราชวงศ์ฮั่น ซึ่งช่วงนั้นพระเจ้าเลนเต้เป็นผู้ปกครองประเทศนะคะ แต่ท่านก็ปกครองด้วยความอ่อนแอ ปล่อยให้ขันทีมาบริหารจัดการ ซึ่งก็ทำให้ประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อน อาจจะมีการรีดส่วย หรือขูดรีดหรือใต้โต๊ะอะไรต่างๆนะคะ ก็เลยทำให้หัวเมืองต่างๆ เกิดความวุ่นวาย เกิดกบฏหรือที่เราเรียกว่าโจรโพกผ้าเหลืองเกิดขึ้น ก็คือไปปล้นสะดมชาวบ้านนะคะ ก็คือเกิดความวุ่นวายทั้งเมืองไปหมดเลย ก็มีการระดมทหารอาสาเพื่อที่จะปราบโจรโพกผ้าเหลือง ในจำนวนนี้นะคะก็จะมี หลายๆกลุ่มนะคะที่มาช่วยกันปราบนะคะ รวมถึงเล่าปี่ซึ่งเป็นคนทอเสื่อนะคะมีเชื้อสายราชวงศ์ฮั่นอยู่ปลายๆนะคะ ก็ รวบรวมนะคะมีพี่น้องร่วมสาบานคือกวนอูกับเตียวหุยก็ไปร่วมปราบทหารไปร่วมปราบโจรพกผ้าเหลืองด้วยนะคะและในจำนวนนี้ก็รวมถึงโจโฉก็ไปปราบนะคะ หลายๆคนก็ไปปราบ จนกระทั่ง พระเจ้าเลนเต้นั้นได้สวรรคตลง ในพระราชวังก็เกิดความปั่นป่วนแย่งชิงบัลลังก์กันเกิดขึ้น โดยที่ มีความที่อยากจะให้ พระโอรสองค์โตนะคะขึ้นครอง แต่ ขณะเดียวกันขันทีก็ไม่อยากให้ พระราชโอรสองค์โตขึ้นครอง ก็เกิดความวุ่นวายอีกเช่นกัน โฮจินซึ่งเป็นพี่ของฮองเฮานะคะ เป็นพี่ของฮองเฮาก็ได้ คิดขึ้นมาว่าจะไปเชิญ หัวเมืองนะคะ หรือว่าแม่ทัพเข้ามาปราบขันทีที่อยู่ในเมืองนะคะ ในจำนวนนั้นก็มีตั๋งโต๊ะที่เป็น เหมือนกับขุนพลที่อยู่ภายนอกนะคะ ที่ อยู่ข้างนอกนะคะ ก็เข้ามา ร่วมปราบ ขันทีนะคะ จนกระทั่ง ตั๋งโต๊ะสามารถเข้ามาในเมือง และก็ จัดการกุมอำนาจในเมืองนะคะ โดยได้ปลดพระเจ้า พระเจ้าแผ่นดินนะคะที่ตั้งขึ้นโดยโอรสองค์โตนะคะปลดลงและตั้งองค์เล็กซึ่งอายุเพียง8ขวบมาปกครอง ตั๋งโต๊ะก็ปกครองเมืองนะคะโดยตั้งตัวเองเป็นมหาอุปราช เทียบเท่ากับพระบิดาของ พระเจ้า เฮียนเต้เลยนะคะก็คือองค์เล็กที่ขึ้นมาก็คือเป็นพระเจ้าเฮียนเต้ ก็ใช้อำนาจนะคะในทางที่ไม่ดีมีความอำมหิตโหดร้าย จนกระทั่งเกิดความปั่นป่วนไปหมดนะคะ โจโฉ ซึ่งเป็นนายพลทหารม้า ในตอนนั้นนะคะก็คิดที่จะลอบฆ่าตั๋งโต๊ะแต่ก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งต้องหนีออกไปนอกเมืองได้ และก็ไปรวบรวมพลนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีกองกำลังที่อยู่นอก พระราชวังหรือนอกเมืองนะคะหลายๆกองกำลังเพื่อรวมกันเพื่อที่จะมา ฆ่าตั๋งโต๊ะหรือว่ามา ยึดเมืองหลวงซึ่งในจำนวนนั้นนะคะก็จะมีโจโฉอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งโจโฉเองก็ได้รวมพรรคพวกในจำนวนหนึ่งนะคะก็ไม่เยอะนักก็เพื่อที่จะ เป็นกองกำลังที่จะต่อสู้กับทางตั๋งโต๊ะแล้วก็จะมีทางอ้วนเสี้ยวอ้วนสุด มี ซุนเกียนนะคะซุนเกียนนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความเก่งกล้าสามารถที่ มีกองกำลังที่มีฝีมือนะคะทั้งหมดนี้ก็พยายามที่จะมา ต่อสู้นะคะแย่งชิงเพื่อที่จะได้ โค่นตั๋งโต๊ะให้ได้ทั้งหมดนะคะต่างก็ สู้กันนะคะจนสุดท้าย โจโฉ สามารถที่จะ เข้าไป ชิงเอาตัว พระเจ้าเฮียนเต้มาได้นะคะและหลังจากนั้น โจโฉก็ได้ จริงๆแล้วก็ทำคล้ายๆกับตั๋งโต๊ะนะคะก็คือ ใช้พระบรมราชโองการในการที่จะสั่งการต่างๆเพื่อที่จะปราบปราม คนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นอ้วนเสี้ยวอ้วนสุดเป็นใครก็ตามนะคะที่ อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามเพื่อที่จะได้รวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีก๊กอยู่นะคะก็คือก๊กของโจโฉนะคะที่เราเรียกว่าวุยก๊กวุยก๊กนี้นำโดยโจโฉนะคะแล้วก็จะมีกุนซือมีขุนพลที่มากมายทีเดียว อีกก๊กหนึ่งก็คือก๊กของเล่าปี่ ก๊กของเล่าปี่นั้นเมื่อเล่าปี่นั้นได้รวบรวมไพร่พลนะคะก็จะมีกวนอู เตียวหุยจูล่งและก็ไปเชิญขงเบ้งมาเป็นกุนซือเพราะฉะนั้นเมื่อได้ขงเบ้งมาก็เหมือนกับติดปีก เล่าปี่ก๊กของเล่าปี่นะคะก็ชื่อว่าจกก๊กก็มีความแข็งแกร่งขึ้นนะคะก็จะมีอำนาจอยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศนะคะทางโจโฉนั้นมีอำนาจอยู่ทางภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะคะ ส่วนซุนเกียนนั้นก็เมื่อตายลงก็ให้ลูกนะคะชื่อซุนเซ็กเป็นคนสืบทอดอำนาจต่อนะคะซุนเซ็กก็ ปกครองบ้านเมืองได้ไม่นานก็เสียชีวิต น้องที่ชื่อซุนกวนซึ่งอายุเพียง18ปีก็จำเป็นจะต้องขึ้นมาอย่างกระทันหันนะคะซุนกวนก็จึงเป็นผู้นำอีกก๊กหนึ่งที่เราเรียกว่าง่อก๊ก ซึ่งก็มีขุนพลมีคนเก่งอีกมากมายตั้งอยู่ในแถบตะวันออกนะคะคือริมแม่น้ำแยงซีเกียงสามก๊กนี้ได้สู้รบกันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมีกลยุทธ์มากมายมีบทเรียนมากมายที่เกิดขึ้น สุดท้าย วุยก๊กของฝั่งโจโฉนะคะตอนนั้นโจโฉก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ สุดท้ายก็ได้ยึด ทุกก๊กเรียบร้อยนะคะคือทั้งก๊กของเล่าปี่แล้วก็ก๊กของซุนกวน ตั้งขึ้นนะคะเป็น ปึกรวบรวมบ้านเมืองเป็นปึกแผ่นโดยที่เป็นผู้ที่ตั้งตัวขึ้นมานะคะก็จากสุมาอี้ซึ่งเป็นกุนซือหรือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ของทางโจโฉนะคะก็สืบทอดอำนาจต่อมาเป็น สุมาเอียนนะคะหลานของสุมาอี้ก็ตั้งตัวเป็น จักรพรรดิหรือเป็นฮ่องเต้นะคะตั้งเป็นราชวงศ์ขึ้นมาใหม่คือราชวงศ์ จิ้นนะคะซึ่งก็อยู่ในประมาณปีคศ280โดยประมาณนะคะคศ280โดยประมาณนี่คือเรื่องย่อของสามก๊กที่น้องๆควรจะได้ปูพื้นไปก่อนนะคะและจากนี้ไปน้องๆก็ควรที่จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมคลิปถัดไปพี่ก็จะมาเล่าให้ฟังถึง รายละเอียดหรือในตอนต่างๆและบทเรียนที่เราควรจะรู้ในฐานะคนทำงานนะคะ มีผู้ที่กล่าวว่าสามก๊กนี้นะคะ ทำให้เราเห็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงค่ะมีผู้ที่กล่าวไว้นะคะในวรรณกรรมจีนนะคะบอกว่าเป็นธรรมดาของสรรพสิ่งในใต้หล้า เมื่อแยกกันนานก็ย่อมรวมกัน เมื่อรวมกันนานก็ย่อมแยกนะคะ มันเป็นวัฏจักรทางด้านของอำนาจนะคะ หลายองค์กรก็เป็นเช่นนี้เมื่อ ขึ้น ถึงสูงสุดนะคะก็จะแผ่วๆแล้วก็ลงมา และสักพักก็จะขึ้นใหม่นะคะเป็นวัฏจักรแบบนี้ถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่ กังวลหรือไม่เครียดจนเกินไปเพราะนี่คือความจริงของโลกค่ะสวัสดีค่ะ